ไม่ไหวละต้องไล่ละไล่ข้างอยู่ยากนะครับก็คือวันนี้พี่จะมาใส่สามอย่างหลังจากเดิมที่มีท่อแล้ววันนี้พี่จะใส่คอกองคอกองก็คือพี่ได้ใส่แล้วทุกคนใส่ง่ายครับยกยูบล็อกออกแล้วก็ใส่ทั่วไปไม่ได้ทำอะไรยากแต่ว่าที่มันยากๆเลยคือนี่ครับใส่ชาม กับอ่างงเฟืองท้ายครับนะ
อะไร
กูยิงปลาเนี่ย โคตรมันอ่ะแต่ว่ากูยิงไอ้เนี่ยยิงพวกแมงทับอันนี้เปลี่ยนเป็นเกมแมงทับ พวกผมอีกแล้วนะครับ Infinity Bank นะครับวันนี้ไม่ไหวละต้องไล่ละไล่ข้างอยู่ยากนะครับก็คือวันนี้พี่จะมาใส่สามอย่างหลังจากเดิมที่มีท่อแล้ววันนี้พี่จะใส่คอกองคอกองก็คือพี่ได้ใส่แล้วทุกคนใส่ง่ายครับยกยูบล็อกออกแล้วก็ใส่ทั่วไปไม่ได้ทำอะไรยากแต่ว่าที่มันยากๆเลยคือนี่ครับใส่ชาม กับอ่างงเฟืองท้ายครับนะง่ายๆมันไม่ได้มีอะไรยากอันดับแรกทุกคนถอดชิ้นดำออกมาก่อนไขไขควงหมดเลยแล้วก็เบอร์สิบสองตัวนะขันออกมาขันออกมาเสร็จปั๊บเราจะเจอตัวนี้
อะไร
กับตัวนี้ตัวนี้เบอร์แปดสี่ตัวถอยออกแล้วก็เจอตัวนี้ขันเบอร์แปดแล้วก็ถอยออกมาอย่างเงี้ย
Okay.
ออกมาแล้วอ้าวนี่แล้วมีเบอร์แปดตรงนี้กลางตัวหนึ่งด้วยเห็นไหมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็วางไว้นี่ครับอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นชามหลังอันนี้จะเป็นชามหน้าเฟืองท้ายจะอยู่ในนี้นี่ลึกๆเลย นี่ ง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากพี่แนะนำนะครับถ้าใครที่บ้านนะถ้าไม่อยากซื้อบล็อกลมให้ซื้อบล็อกไฟฟ้ายิงมันจะง่ายมากๆนะครับ พวกเองว่ามันกวนตีนปะมันแกล้งพี่แบบทุกวันไป ก็นี่เอาง่ายๆเราจะตั้ง mark ไว้นะเพราะเดี๋ยวเราลืมว่าเราตั้งไว้ mark ที่เท่าไหร่เอาง่ายๆเราก็ต้องมีอันนี้ครับนี่ครับ ขีดไว้เลยครับขีดง่ายๆครับขีดอย่างนี้ขีดให้มันตรงกับตัวนี้ก็ได้เนี่ยขีดไว้
Okay.
จึ๊ด
กูไปไม่ได้
จึ๊ดเห็นไหมแล้วก็ไอตัวนี้ไอตัวหลังนี่จริงๆแล้วมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกแต่ว่าขีดไว้ก็ดีนะขีดไว้ก็ดีจึ๊ดอย่างเงี้ยให้ข้างหลังกับข้างหน้ามันตรงกันแต่บางคนเขาก็ไม่ทำกันหรอกแต่ว่าพี่แบบคือเราเอาชัวร์เราทำดีกว่าไงประมาณนั้นแหละนะครับก็เดี๋ยวเรามายิงออกเลยเบอร์สิบสี่
Okay.
เบอร์สิบสองอันนี้น่าใช้เบอร์สิบสี่ไอ้เชี่ยเบอร์ใหญ่วะเฮ้ยโอ้ยสิบเจ็ดเลยว่ะใหญ่อันนี้คือไม่เคยไม่เคยถอดเลยนะมาถอดให้ดูเลย นะง่ายๆถอดให้ดูเลยมา โอ้โหนี่ขนาดปั๊มลมแม่งยังจะไม่อยากออกเลยเฮียเอาจริงแต่ก็ออกนะ นี่ครับชามเดิมจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้พี่จะถอดมาให้ดูเลยโห ดูดิมันมีนี่ด้วยอะน้ำมันอะน้ำมันเยอะไปหมดเลยว่ะ นี่ครับ นี่ครับชามเป็นอย่างนี้เห็นไหมชามเป็นอย่างนี้แล้วก็ถอดออก อันนี้สายพานสายพานไม่ต้องตั้ง mark หาเลยหรอกครับไม่ได้มีประโยชน์แล้วก็ดึงชามออกมาครับเอาเอานิ้วเข้าไปข้างในนะครับดึงออกมาแม่งเดี๋ยวมันจะหลุด ออกมาแล้วประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ชามอันนี้คือชามเดิมจากศูนย์ที่เขาส่งมาให้เลยนะครับ ชามเดิมเลย จากศูนย์ก็ถ้าใครได้ทำชามแบบนี้มานะครับแนะนำให้เอาไปเผาไฟเผาไฟเลยนะเออเผาไฟให้มันร้อนให้มันแดงเลยแล้วมันจะมีน้ำมันหยดออกมาเผาประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับให้น้ำมันมันหมดก่อนนะครับไม่งั้นเวลาเราเอามาใส่ปั๊บอยู่ดีๆพอมันเกิดความร้อนน้ำมันออกมาปั๊บชามมันจะลื่นนะครับชามมันจะลื่นแนะนำให้ไปเผาไฟเลยนะครับก็การไล่เม็ดไม่ได้ยากอะไรครับพี่จะใส่แค่สี่เม็ดสำหรับชามที่พี่ทำมาแล้วนะครับนี่ก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับนี่ครับเม็ดที่พี่จะใส่ก็คือจะเป็นสี่เม็ดซึ่งเขาเรียกว่าเม็ดสิบสี่เอ้ยสิบแปดกรัมอันนี้คือชามนะครับพี่จะเรียงแบบนี้ถ้าน้องๆเห็นลักษณะชามแล้วใช่ไหมครับประมาณนี้พี่จะใส่เม็ดอย่างนี้ดูนะครับดูนะทุกคนดูให้ดีใส่ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ เป็นคล้ายๆตัว Y นะครับเป็นคล้ายๆตัว Y อย่างนี้เลยที่พี่ตั้งใจจะใส่เม็ดไว้แล้วเราก็แค่ประกอบแล้วก็เอาขึ้นนะครับมาก็ประกอบง่ายๆครับเอาบูทเอาบูทมันออกมา
Okay.
เสียบเข้าไปอันใหม่ โบ๊ะอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็อันนี้มาใส่ นี่ นี่ครับ เสร็จแล้วแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับแต่ว่าใครที่ตั้ง mark ไว้ก็พยายามดูดูให้ดีๆนะเดี๋ยวพี่จะดูก่อนแป๊บนึงนะครับขอเขียน mark ก่อน เดี๋ยวมันจะลืมเพราะบางทีระยะมันจะไม่ได้ไงป่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ โอเคครับผมว่าสำหรับตอนนี้นะครับเป็นเวลานะครับที่เรานะครับถอดไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับก็แค่ยิงบล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรแล้วก็เราจะมาถ่ายน้ำมันเกียร์ออกนะครับมาเดี๋ยวพี่พาทำนะครับ ก็ยิงออกเลยเลยน้ำมันแค่น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
Okay.
ร้อนไหมนี่ ไม่ร้อนหรอก เป๊ะนี่ครับออกแล้วไหลแล้วเห็นไหม ระวังหกนะเอาให้มันชิดล้อรถนะครับเอาให้มันชิดล้อรถนะถ้าหกมานี่งานหยาบเลยนะโดนล้อมันนี่ลื่นชิบหายเลยบอกให้โคตรลื่นนะทุกคนเอ็นรถหน่อยก็ได้ครับเอ็นหน่อย
ระวังนะพี่
แล้วก็มันจะมีน็อตข้างในนี้เบอร์สิบประมาณหกตัวแล้วก็ยิงออกบ้านใครมีบล็อกลมมีอะไรก็จะง่ายเนาะต่อการทำงานเนาะแต่ถ้าบ้านใครไม่มีก็ไปซื้อลังบล็อกมาแล้วกันชุดหนึ่งจบแล้วไปเล่นเกมที่พี่บอกแหละหาเงินกันง่ายๆ นี่ อ่ะนี่ออกละมีเศษอะไรด้วยปะเป็นเศษแบบกากเพชรเลยอะมันแตกหรือเปล่าไม่รู้เฟืองท้ายมันขบอะเนาะมันใหม่โรงงานอะนะเดี๋ยวนี้ทำคลิปโคตรยาวเลยคนดูบอกอยากดูยาวๆพี่ก็จัดให้เลยนะจะได้ดูวิธีเวลาพี่มาทำมาอะไรอย่างงี้ด้วยถ้าเดี๋ยวจะว่าทำแล้วไม่สอนอะไรเงี้ยแต่จะทำให้ดูง่ายๆทำกันเองที่บ้านแล้วไม่ต้องไปให้ใครก็ทำหรอกปวดหัวนี่ชักออกมาออกมาแล้วนี่
Okay.
นี่ ออกมาแล้ว เห็นไหม อันนี้คือเป็นตัวเฟืองท้ายแหละเฟืองขับนะครับเอาผ้ามาเช็ดนะครับผมจะมีน้ำมงน้ำมันตัวนี้ลื่นชิบหายเลยอย่าให้โดนชามนะครับนี่ครับเราถอดตัวนี้ออกก่อนดูนะครับดูให้ดีนะครับถอดตัวนี้ออกก่อน เป้งมาอันนี้คือตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เห็นไหม ตัวใหญ่มาถอดมาวางไว้นี้เนี่ย แล้วก็ถอดตัวนี้มา ถอดตัวนี้ออกมา
Okay.
นี่เห็นไหม ตัวนี้คือตัวเล็ก นี่เราก็จะมาใส่แทนกันเลย เห็นไหมมันเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะนะครับก็ถอดตัวเดิมวางไว้ แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปแทนดูนะทุกคน มับ อันไหนด้านไหนดีวะด้านไหนก็เหมือนกันแหละ นะครับ แค่นี้เสียบเข้าไปที่เดิม อืม หมุนได้ปกติแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนี่ครับนี่เห็นไหม
Okay.
เข้าแล้วจ๊อบดู เข้าแล้ว แล้วก็ต้องปิดฝาประกบแต่ว่าก่อนที่เราจะปิดนะครับเอาทิชชู่ มาซับก่อนนะครับซับให้มันแห้งนะครับทิชชู่จะเป็นตัวซับน้ำมันดีที่สุดละใช้ทิชชู่เช็ด เช็ดให้แห้งแล้วก็อุดอุดแม่งเข้าไปรูเดิมอุดตัวที่เราคายออกมาเมื่อกี้อุดเข้าไปเหมือนเดิม
Okay.
อุดปั๊บ แล้วก็อัดแน่นเลย ไม่อยากยิงบล็อกกลัวมันรูดขาเข้าถ้าไม่ใช่ชามหรืออะไรเนี่ยไม่อยากยิงกลัวรูดแต่จริงๆชามก็ไม่สมควรยิงนะเพราะมันจะทำให้ข้อเหวี่ยงข้อเหวิงอะไรมันกระทบกระเทือนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก อัดแน่น ปั๊บ ทิชชู่ซับ ซับให้แห้ง ซับปั๊บก็มาซับด้านนี้ เหลือน้ำมันตกค้างก็ออก อ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปที่เดิมครับเหมือนเดิม โบ๊ะนี่ครับเสร็จแล้ว นี่คือการเปลี่ยนเฟืองท้าย โคตรง่ายใครก็ทำได้ที่บ้านไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
Okay.
เห็นปะง่ายไหมจ๊อบ
ง่ายพี่
ง่ายจัดรัสเซียมองโกเลียยัดเป็ดเปลี่ยนเป็นเบอร์เบาๆพอเบอร์สอง ไม่อย่าไปยิงแรงนะครับไอ้พวกนั้นมันรูดง่ายนะครับ โอเคเสร็จแล้วแล้วก็สุดท้ายเติมน้ำมันเฟืองท้ายก็หมุนตัวนี้ออกเห็นไหม นี่ตัวข้างในนี่ สอนแม่งทุกอย่างนี่ ตัดปลายมัน เสียบเข้าไปในรู มันก็บีบบีบให้หมดอะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่นี่ครับ จุดนี้ ใส่เข้าไป โป๊ะใส่เข้าไปตามร่องเขาเลยแล้วครับผม
Okay.
นี่ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็เล็งไว้เราทำตรงไหนไว้มันทำให้มันเหมือนเดิมแหละคิดเยอะมากมายใส่ ตัวนี้เข้าไป อันนี้คือคลัตช์นะเดี๋ยวคนจะไม่รู้ นี่คือ ฝาครอบคลัตช์ ปั๊บแล้วก็ยิงบล็อกอัดเบอร์สุดท้ายแรงสุดเลยนะยิงบล็อกตัวนี้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับอัดแม่งเลยอย่าไปเก่ง อัดเข้าไปเลยอย่ากลัวหลุด โอเคนั่นละ ตามนั้น นั่นปั๊บเราก็มาใส่ชาม แค่นั้นไม่ได้มีอะไรเยอะชามก็อย่างที่บอกเอาไปเผาไฟแล้วก็มาไล่เม็ดใส่นะครับเม็ดที่พี่ใส่ก็อย่างที่บอกนะครับ นี่ ก็ใส่ไป ตัว วาย ว่ากันไป นี่เห็นไหม ตัว วาย แล้ว ปั๊บแล้วก็มาใส่นี่ อ่า ทำนี้เข้าไป อ่าเข้าไป ยัดเข้าไป mark ให้ตรงแค่นั้นอ่ะชาร์กไปเป็นอย่างนี้นะครับที่เรา
Okay.
mark ไว้ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้มันมีเหมือนกันเห็นไหมแล้วก็ใส่ ใส่เข้าไปเลย อ่ะ อ่ะ โอเคครับ แล้วเราก็มาที่ตัวนี้ครับเห็นไหมครับใส่เข้าไป พูดนะครับทุกคน ยัดใส่แป๊บนึง มาหลังจากนั้นเราก็มายิงครับ ยิงเข้าโอเค ตามนี้ อัดเข้าไป อัดเข้าไปเลยนะครับ นะแน่นแล้วเราก็มาสตาร์ทครับทีนี้สตาร์ทเลยให้สายพานมันขึ้นนะครับ
Okay.
สตาร์ทให้สายสายพานมัน run แป๊บนึง โอเคครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายปั๊บพอสายพานมันเข้าปั๊บเรามายิงอีกรอบหนึ่งนะครับจำไว้นะครับว่าต้องสตาร์ทให้มันนี่ก่อนนะครับเผื่อมันยังเข้าไม่สุดเห็นไหมมันยังเข้าได้อีกอ่าโอเคแล้วก็ตัวข้างหลังนี้อีกหน่อยนึงพอเอาชัวร์นะครับยิงเอาชัวร์ อ่าโอเคครับจบ หลังจากนั้นเราก็มาใส่คืนครับประกอบครับขั้นตอนประกอบก็อย่างที่ตอนรื้อออกมาไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็อย่างที่พี่บอกไว้นะครับการใส่ชามนะครับใส่ง่ายๆนะครับใส่ชามใส่เฟืองท้ายทำเองที่บ้านก็ได้นะครับไม่ต้องแบบไปรบกวนช่างถ้าเราสั่งอะไรมาเรามีเครื่องมือแล้วก็ทำเองเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปปวดหัวแบบเอ้ยพี่รอช่างนานจังเลยรอนู่นนี่นั่นไม่ต้องรอทำเองเราก็เอาน็อตที่เราได้ทำการมาเรียงไว้นะครับใส่เข้าไปแต่ละตัวง่ายๆเช็ดออกให้หมดคราบน้ำมงน้ำมันเกะกะสกปรกนะ
Okay.
อัดเข้าไปใส่ทุกตัวก็ถ้าใครมีพวกเครื่องมือทุ่นแรงก็จะสะดวกสบายนะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับเกี่ยวกับการไล่ชามนะครับแล้วเดี๋ยว ชามเฟืองท้ายคอกองท่อใบหนึ่งชุดนี้จะวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้พี่มาประกอบให้ดูว่าน้องพวกเราเนี่ยทำง่ายๆกันที่บ้านก็ได้นะครับเราไม่ต้องแบบว่าไป
Okay.
พูดไง ไม่ต้องแบบ ไปจ้างช่างก็ได้ทำเองก็ได้ไล่เองมันจะได้เป็นความรู้ตัวเองมั่งเวลาพังตรงไหนก็จะได้ไม่ต้องไปโทษช่างเขาโทษตัวเองนั่นแหละ มานั่นแหละพี่ก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะส่งเสริมให้ทำกันเองที่บ้านหรอกแต่ก็คืออันไหนที่มันไม่ต้องเสียเงินอะไรมันก็ทำได้เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะกูจะรีบไปเล่นเกมยิงปลาต่อไงจ๊อบ
อ่ารีบเลยแต่เตรียมบินนะ
เข้าใจปะ เออไม่ได้แล้วกูต้องหาเงินเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องสั่งพวกลูกก้านข้ออีกอุ๊ยยังไม่บอกดีกว่าไว้เจอกันทุกคนครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยกดติดตามเพิ่มไปด้วยกระดิ่งเพิ่มไปได้หมดนะครับกดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์สำหรับใคร ที่ชอบ กด ไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ